สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนะยุทธนะครับกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยยกว่าหงส์แดงเนี่ยคือคู่แข่งสุดหินที่สุดนะผมที่เคยเจอตลอดอาชีพกุนซือ เป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับผมนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยยอมรับว่า liverpool ครับคือคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดเส้นทางอาชีพโค้ชของเขา เรือใบสีฟ้าเนี่ยของกุนซือชาวสเปนิชครับผมเพิ่งโชว์ฟอร์มเก่งเปิดบ้านถล่มอริร่วมเมืองครับอย่างแมนยูนะผมไป4-1ทำให้พวกเขาเนี่ยทิ้งห่างหงส์แดงไปแล้ว6แต้มแต่ยังแข็งมากกว่า1นัดครับในขณะที่พวกเขาเนี่ยยังจะมีเกมที่ได้มาโคจรเจอกันอีกนะผมในเดือนหน้า ก็คือแมนซิตี้เจอกับ liverpool นะครับในเดือนหน้า ผมบอกมาหลายครั้งแล้วนะว่าการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฐานะกุนซือคือการคว้าแชมป์ premierleague 3 ครั้งจาก4ปีหลังสุดและเรายังคงเดินหน้าต่อไปครับและยังมีโอกาสจะคว้ามันอีกครั้งเป๊ปกล่าวกับ Sky Sports นะครับ คุณอาจจะสับสนและคิดว่าคุณเป็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ แต่พวกเราเนี่ยยังคงถ่อมตัวพอที่จะทำมันเรื่อยๆนะครับและยึดตำแหน่งด้านบนนี้หลังจากนักเตะพวกนี้เนี่ยเคยมาอยู่จุดนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา liverpool ผมคือคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดที่ผมเคยเจอมาตลอด 12-13 ปีในฐานะผู้จัดการทีมพวกเขายอดเยี่ยมมากนะครับผมตลอดหลายปีที่ผ่านมาการต่อสู้กับพวกเขาเนี่ยขับเคี่ยวและเพื่อถ้วยรางวัลเนี่ยกับตำแหน่งมันคือการประสบความสำเร็จสูงสุดที่ผมเคยทำในเส้นทางอาชีพของผม อันนี้ก็เป็นความคิดของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับที่มีต่อ liverpool นะครับผมที่ฟอร์มการเล่นเนี่ยพอสูสีนะพอที่จะแข่งขันกันได้นะครับเป๊ปว่า liverpool เนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยคุมและเจอมานะผมถึงเขาไม่เคยคุม liverpool แต่เขาเคยเจอ liverpool มาเนี่ยเขาบอกว่า liverpool เนี่ยคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดและยากที่จะต่อกรด้วยนะครับต้องติดตามว่าการที่จะเจอกันในเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับ liverpool เนี่ยมันอาจที่จะสามารถตัดแชมป์กันได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง F Official ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำสะเก็ดฟุตบอลนะครับใน EP ต่อไปช่วยกันดันหน่อยนะผมขอบคุณครับ